มาครับผมโหมดที่3พร้อมแล้วครับกับเน็กเทอร่าครับผมพร้อมแล้วไป Booyah กันเลย สวัสดี50คนดูนะครับ ขอบคุณบีมด้วยนะขอบคุณดอกกุหลาบด้วยบีม สวัสดีตามจ้องสุริยาด้วยนะ เอาเราดีวายครับล่วงกลางอากาศเลยครับตรงนี้ลงไปก่อนเลยหายไปหนึ่งนะครับผมแล้วหลานรักเคาะเข้าไปทีเคาะเข้าไปดีครับตรงนี้เคาะเข้าไปอีกทีแล้วเก็บมาได้ครับตรงนี้ดีวายเอาสิครับผมไปเก็บดีที่นี่มาได้ครับตรงนี้หายไปหนึ่งแล้วเก็บดีที่นี่มาได้สองเราดีที่นี่หายสองเลยครับหายสามเลยแล้วเหลือสามีคนเดียวงานเข้าเลยครับดีที่นี่ตรงนี้เอาดิครับผมแล้วตรงนี้เอ็นเอโดนเคาะมา เอ็นเอหายไปหนึ่งแล้วครับผมตรงนี้เคาะเข้าไปจริงครับเอาสิครับผมเอ็นเอว่ายังไง ฟ็อกซี่สกายเลอร์เข้าไปครับตรงนี้เราเห็นแล้วเคาะเห็นแล้วเคาะแล้วครับผม ดีวายไปได้มา3มีดิมครับตรงนี้เอ็นเอตามเข้ามา โอ้ยขอบคุณน้องบีมหลานเฮาตรงนี้ยังอยู่กันครบครับผมตรงนี้พี่ยาหยีก็เช่นกันดีทีนี้ตรงนี้งานเข้าแล้วเหลือสมิงคนเดียวแล้วครับผมเอ็มเจนจูเนียร์ตรงนี้แล้วแอเรีย51เสียโคคูณไปก่อนแล้วครับตรงนี้พี่พึ่งดาวลงไปครับตรงนี้ทีซีไปเคาะมาได้แล้วตรงนี้แอเรีย51หาย2แล้วดีซีไปเคาะมาได้แล้วครับงานเข้าเหมือนกันแล้วครับผม เอาสิครับผมตรงนี้ SKY ไปเก็บมาได้1อีริมนะครับผมตรงนี้โดนเคาะเข้ามาแล้ว RB ตรงนี้3คนตรงนี้3ตี้นะครับผมนะ RB SKY แล้วก็ NFA นะครับแดดบัตเตอร์ตรงนี้ยังอยู่กันครบ TDC ครับ3อีริมจ้า เอาสิ TDC มาดีทุกโดดนะครับตรงนี้เคาะเข้าไปจริง RB ตรงนี้แพ้สนามลงไปก่อนตรงนี้เคาะเข้าไปแล้วเวสซี่ไปเก็บมาได้ครับผม RB ได้มา1อีริมจากทูน่านะครับผมตรงนี้โดนเคาะเข้าไปจริงเอายังไงแล้วมีเข้ามาครับตรงนี้ทูน่าแดนออกมาทูน่าแดนออกมาแล้วโดนเคาะเข้าไปครับตรงนี้โดนเคาะหลังเข้ามาครับเดวิลว่ายังไงเดวิลเคาะเข้าไปเดวิลเคาะเข้าไปครับตรงนี้ทูน่าเห็นหรือเปล่าทูน่าเห็นหรือเปล่าแล้วโดนเคาะเข้าไปทีครับแพ้สนามจ่อเข้าไปจ่อเข้าไปจริงเอาครับแล้วได้วอลบินไปก่อนตรงนี้ SKY ครับหายไปหนึ่งเลซี่ดาวลงไปครับตรงนี้อาร์แล้วโดนเคาะเข้ามาแดกนาล็อกแดกนาล็อกว่างยังไงบูบี้ม้วนหลังอยู่เอาดิครับบาร์บี้ออกมาก่อนครับตรงนี้แดกนาล็อกถอยมาอยู่ครับตรงนี้ RB ยังไงดีได้มาหนึ่งอีริมนะครับผมตรงนี้ เอาโดนเจาะเข้ามาแล้วครับผมแล้วเดวิลเคาะจากด้านบนเข้าไปแล้วครับตรงนี้ทูน่าม้วนออกมา เอาแล้วดูเดวิลตรงนี้ดาวไปหนึ่งครับโดนเคาะหลังมาตรงนี้เอาสิครับแล้วโดนระเบิดเข้ามาแล้ว SKY ว่ายังไงดาวลงไปด้วยเหมือนกันต่างคนต่างเสียไปแล้วตรงนี้บาร์บี้โดนเคาะมาแล้วบาร์บี้ยังไงไปรอดไหมบาร์บี้ไปแล้วแล้วโดนเจาะรถระเบิดเข้ามาครับตรงนี้เอาเลยครับยังไง SKY ครับตรงนี้เราเหลือบูบี้กับบาร์บี้สองคนแล้วบาร์บี้เคาะเข้าไปทีบาร์บี้เคาะเข้าไปเดี๋ยวโดนเคาะหลังมาตรงนี้ดาวลงไปครับยาหยิบไปเคาะมาแล้วเก็บ SKY มาได้แล้ว SKY งานเข้าเลยครับผมตรงนี้ เอาดิครับ RB ตรงนี้ได้มา2 elim จากทูน่าแล้วก็แพ้สนามนะครับผม แอเรีย51ยังชุบกลับมาไม่ได้แล้วทีนี้ชุบกลับมาได้2แล้วครับตรงนี้มาดูด้านบนกันบ้างครับ DY ตรงนี้4 elim จากหลานรัก3แล้วก็งอมจัดอีก1ครับผม โอ้ DY เอา elim น่าดูเลยครับแล้ว NMA ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะครับลัดเฮาก็เช่นกันแล้วฮันเฮาเหมือนจะเจอใครหรือเปล่าลัดเฮาเหมือนจะเจอใครหรือเปล่าครับตรงนี้สำหรับลัดเฮานะ เอาเลยครับผมตรงนี้แล้วเจอแล้วครับผมลัดเฮาแล้วมิวน้อยดาวลงไปก่อนครับโดนเคาะมาก่อนลัดเฮาหายไปหนึ่งนี่เจจีไปเคาะมาได้แล้วเคาะเข้าไปทีลัดเฮาเคาะเข้าไปทีตรงนี้เห็นแล้วสับโดนไป103ที่ไปเอาเลยครับแล้วเก็บปูก้อนมาได้ครับตรงนี้เจจีหายไปหนึ่งลัดเฮาตามเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงคอต้าหมดมาอัดฟ้าทับหลังให้อยู่ครับตรงนี้กูนูสกายเลอร์เข้าไปทีครับตรงนี้โดนเข้ามาแล้วตรงนี้ว่ายังไงเห็นแล้วเลยเราทางในมือทางในมือแล้วเคาะเข้ามาตรงนี้เก็บกูบาสมาได้ครับตรงนี้เจจีหายไปหนึ่งแล้วเคาะเข้าไป อีริมแรกของร้านเฮามาแล้วครับอันฟ้าตรงนี้ได้วอลปิดไปก่อนแล้วครับตรงนี้แล้วตรงนี้ชุบมิวน้อยกลับมาได้แล้วครับผมเอาแล้วลิทินนี้ตรงนี้เสียไป2ครับแล้วเหลือปูเป้กับสมิง2คน วิยายีครับตรงนี้อีริมแรกจากยายีนะครับผมนะ เอาดิครับ MJ จูเนียร์ตรงนี้ยังอยู่กันครบครับแอเรีย51ยังชุบกลับมาไม่ได้นะครับแจ็คมาสเตอร์ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบเช่นเดิมครับผม RB ตรงนี้2อีริม SKY ครับผมตรงนี้ได้มา1อีริมครับตรงนี้ชุบกลับมาได้2นะครับ JG ตรงนี้ชุบเจ้ากูบาสมาได้ครับผมแล้วเหลือกูทูคนเดียวแล้วโดนเคาะหลังมา JG มีไอ้บอลหรือเปล่ามีไอ้บอลหรือเปล่าแล้วงานจากเข้าแล้วแจ๊ตตรงนี้ไปเก็บ TDC มาได้แล้ว TDC หายไปหนึ่งนะครับผมเอาสิครับผมตรงนี้ว่ายังไง JG แล้วโกทูเจอหลังแล้วโดนเคาะมาแล้วดาวลงไปครับตรงนี้อันไปเคาะครับร้านเท้าเก็บอีดิมเพิ่มมาแล้ว JG งานเข้าเลยเหลือกูบาสคนเดียว เอาสิครับผม SKY ครับตรงนี้1อีริม เราโดนเคาะมาแล้วครับ RB ตรงนี้เดวิลคอเข้าไปแล้วเก็บแดนมาได้แล้วโดนสวนกลับมาเหมือนกันแล้วครับผมเอาสิครับผมตรงนี้ว่ายังไง RB ตรงนี้แล้วแพ้สนามโดนเคาะสวนกลับมาเหมือนกันแล้วครับผมตรงนี้แล้วพี่ยาหยีจะบุกเลยหรือเปล่าพี่ยาหยีมาแล้วพี่ยาหยีมาแล้วนะครับตรงนี้ก๊อตนำหน้าเข้ามายาหยีตามเข้ามาแล้วเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปครับตรงนี้มือโค้งเข้ามาเก็บแพ้สนามมาได้แล้วครับผมแพ้สนามดาวลงไปแล้วโดนจ่อเข้ามาแล้วครับตรงนี้พี่ยาหยีดันเข้ามาแล้วก๊อตตรงนี้นำเข้ามาแล้วครับผมตรงนี้ว่ายังไงเจ้าแดนตามเข้ามาแล้วครับผมเอาสิครับ RB ตรงนี้จะไหวหรือเปล่าจะรับไหวหรือเปล่าแล้วทูน่าดาวลงไปแล้ว RB หาย3เลยครับตรงนี้แล้วชุบกลับมาได้แล้วครับผมตรงนี้เอาสิครับกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมพี่ยาหยีเปิดมาแล้วครับผมตรงนี้4อีริม เอาละครับแล้วโดนด้านหลังเข้าด้วยหรือเปล่าตรงนี้แล้วกูนุไปเก็บมาได้แล้วเขาตรงนี้5อีริมไปแล้วเอาเลยครับตรงนี้ไปเก็บ DY มาได้ครับตรงนี้ DY เสียไป2แล้วเหลือใครนี่กับมอมจัด2คน วันนี้53คนดูพูดคุยกันได้นะครับเชียร์ใครพี่บ้านแล้วโดนเจาะหลังเข้ามาใครนี้ตรงนี้ได้วอลปิดไปก่อนครับตรงนี้ยังไงดียังไงดีแล้วมันจะไปไหนได้มันจะไปไหนได้เรารอให้เพื่อนออกไปก่อนแล้วครับตรงนี้ DY เอายังไงใครนี่โดนเข้ามาแล้วโดนใบเข้ามาด้วยครับตรงนี้เอาสิครับผมแล้วโดนด้านหลังเข้ามาครับได้วอลปิดไปก่อนครับตรงนี้ DY ยังไงดีมาดีครับวันดีเมฆเราโดดเคาะโดดเคาะเข้ามาโดดเคาะเข้ามาโดดเคาะเข้ามาตรงนี้เอาแล้วครับผมตรงนี้ DY ให้คืนได้เหมือนกันแล้วเคาะเข้าไปทีแล้วเก็บ คอต้ามาได้ครับตรงนี้ DY คนเดียว DY คนเดียว DY คนเดียวเห็นแล้วม้วนเห็นแล้วม้วนแล้วเคาะเห็นแล้วม้วนแล้วเคาะใต้บอลปิดไปก่อนครับตรงนี้เราชุบหลานล้างกลับมาได้แล้วครับผมตรงนี้ว่ายังไงใครที่คนเดียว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 เอาครับเราโดนสวนไปกูนุให้คืนมาแล้วครับตรงนี้ DY เสีย2เลย เอาสิครับผม NDB ตรงนี้ยังอยู่กันครบนะครับร้านเท้าตรงนี้เกี่ยวคอเข้าไปแล้วเจาะเข้าไปครับตรงนี้เก็บ DY มาได้อีกหนึ่ง DY เสีย3เลยครับตรงนี้แล้วเหลืองอมจัดคนเดียวงานเข้าเลยครับ DY ร้านเท้าตรงนี้8 elim ไปแล้วครับผม เฮียคนของใจว้ายคนไหนอะเฮีย ผู้ใดผู้ใดผู้ใด เอาครับที่นี่ตรงนี้ได้มา1 elim จาก กูลูคัตนะครับผม เอ็มเจจูเนียร์ตรงนี้1 elim จากไอ้นาอ้วนครับตรงนี้อัดเข้าไปทิ้งน้ำความตรงนี้ตามเข้ามามามีตรงนี้ดันเข้ามาแล้วตรงนี้ลีโอเคาะเข้าไปครับไอ้นาอ้วนเคาะเข้าไปทิ้งเคาะเข้าไปทิ้งครับตรงนี้เอายังไงดีเอ็มเจจูเนียร์ครับตรงนี้ตามเข้ามาแล้วครับผมตรงนี้ลีโอโดขึ้นมาแล้วเคาะเข้าไปจริงเอาละครับเราเจอใครเจอใครเจอดีวายหรือเปล่าดีวายหรือเปล่าตรงนี้เอาละครับยังหนีได้อยู่ยังหนีได้อยู่แล้วครับผมงานเข้าหรือเปล่าด้านแล้วครับเราเจองอมจัดด้วยโอ้ดีวายโดนเคาะมาตรงนี้เอาละครับมาดูว่าเอ็มเจจูเนียร์จะตามลื้อได้หรือเปล่าแล้วครับผม ดันกันเข้ามาแล้วครับตรงนี้ RB ที่1ต้องมาจัดไปเมฆ ลุงไม่เอา1-1นะเอาแล้วครับตรงนี้แล้วนะก็โดนเคาะมาหายไปหนึ่งครับดีวายสวนกลับมาเหมือนกันแล้วงอมจัดให้ไป1เม็ดแล้วครับผมตรงนี้ดีวายคนเดียวจะออกได้หรือเปล่าจะออกได้หรือเปล่าเราเรียบร้อยครับเอ็มเจจูเนียร์ตรงนี้หรือดีวายจบไป ดีวายตรงนี้จบ11ไปแล้วครับผม TDC ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบแล้ว TDC โดนแล้วครับมาครับตรงนี้โดนเคาะเข้ามาแล้วครับเข้าไปทีละครับตรงนี้แจ็คเก็บมาได้แล้วตรงนี้ TDC เหลือแยรูฮีคนเดียว เอาเลยครับแจ็คมาแก้มือได้เหมือนกันครับตรงนี้ elim แรกจากกูบาสนะครับผม TDC หายไปหนึ่งครับ หนูก็อยู่แคนพี่โจนอ๋อแล้ว JG ตรงนี้กูบาสได้มา1 elim ครับ SKY ตรงนี้ได้จากบูบี้มา2 elim แล้วครับผมแล้ววงมันเริ่มเล็กขึ้นมาตรงนี้37คนละวงนี้37คนครับตรงนี้เอาครับ RB ได้มา2 elim แจ็คมาสเตอร์ครับตรงนี้5 elim ไปแล้วครับผมแล้วตรงนี้เอาแล้วครับ MJ จูเนียร์ตรงนี้ไปเจอกับร้านเฮาส์แล้วครับโอ้ยรถสวยอะโจร รถเท่อะอยากได้อะ อยากได้รถนะ เอาสิครับอะไรอะอยู่ MJN ไม่รู้จักเฮียปุ๊ได้ไงเนี่ย MJN ไม่รู้จักเฮียปุ๊ได้ไงเนี่ย MJN แท้เปล่า เอาดิครับผมตรงนี้รถที่จัดเอาแล้วยาหยีเห็นแล้วครับ ตรงนี้ว่ายังไงก่อนหมุนออกมายาหยีหมุนออกมาครับ ตรงนี้มือครบ แหมรถมันไปไวแล้วครับผมแล้วโดนแล้ว มีโดนเข้ามาด้วยแล้วครับ ตรงนี้แล้วร้านเฮาเคาะเข้าไปแล้วเก็บ JG มาได้แล้วครับผมร้านเฮาตรงนี้11 elim ไปแล้วครับ ตรงนี้มาแก้มือในโดดที่3 NMA ตรงนี้ยังไม่มี elim นะครับแล้วโดนเคาะมาด้วยครับฟอกตี้ตรงนี้เห็นแล้วเล็งเข้าไปครับตรงนี้แล้ว NMA กับยาหยี NMA กับยาหยีตรงนี้เห็นหรือเปล่าพิจินนี่ครับตรงนี้โดดเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้เอาแล้วให้แดงแดงไปเม็ดนึงครับตรงนี้กูลูคัส ขอเข้าไปอีกทีขอเข้าไปอีกทีว่ายังไงปูเป้โดดลงมา0-1 0-1 0-1ขอเข้าไปตรงนี้ยังไม่ดาวเอาเลยครับ02แดนออกมาครับตรงนี้แล้วโดดเข้าไปได้บอลไปก่อนครับตรงนี้กูลูคัสตามเข้ามาแล้วนัวแล้วครับผมเก็บ MJN มาได้ครับตรงนี้ MJN หายไปหนึ่ง MJN งานจะเข้าหรือเปล่า MJN งานจะเข้าหรือเปล่าแล้วหาย3เลยครับตรงนี้แล้วเหลือเจ้าลีโอคนเดียวงานเข้าเลยครับ MJN จูเนียร์ตรงนี้แล้วคนเดียวคนเดียวคนเดียวตรงนี้คนเดียวตรงนี้ดิที่นี่ขอไปแล้วมีเข็มก็เรียบร้อยเลยครับดิที่นี่ตรงนี้หรือดี MJN จูเนียร์จบไป เชียร์ใครพิมพ์มาเชียร์ใครพิมพ์มา ขอเข้าไปอีกทีครับตรงนี้กูลูคัสยังไม่โดนหัวนะครับผม01ตามเข้ามาครับตรงนี้แล้วเจาะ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 เข้าไปกูลูคัสเข้ามาเอาเลยครับขอเข้าไปที02ขอเข้าไปทีขอเข้าไปเดี๋ยวตามเข้ามาครับตรงนี้แจ๊ดไปเก็บไอเควายมาได้แล้วขอเข้าไปแล้วเก็บอาร์บีมาได้แล้วตรงนี้อาร์บีเสียไปหนึ่งนะครับตรงนั้น PTT เหลือตัวเดียว RB ตรงนี้เดวิลดาวลงไปได้มาแค่2 elim แล้วทุบกลับมาได้แล้วครับผม เอาสิครับผมตรงนี้ NMA ได้มา1 elim จากบล็อกแล้วครับตรงนี้ร้านเฮาตรงนี้ตามมาแล้ว13 elim จากร้านเฮาตรงนี้ดูเหลือเกิน elim ที่14มาแล้วแล้วไปเก็บแจ็คมาได้ครับตรงนี้แจ็คหายไปหนึ่งครับผม เอาดิครับตรงนี้8 9 elim จากแจ็คเหมือนกันแล้วครับตรงนี้ เอาอย่างไงดีครับตรงนี้เอาอย่างไงดี RB แล้วทูน่าอยู่ด้านบนแล้วครับตรงนี้ลูมินัสจะไล่ทุบทันหรือเปล่าแล้วแจ๊ดหาย2เลยครับตรงนี้เราโดนเคอมาแล้ว DN เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ร้านเฮาไปเคอ DN จบไป โอ้ elim ที่16ของเขาแล้วอัลฟาขอเข้าไปครับ elim ที่17มาแล้วจากร้านเฮาครับผม มาดูจัดเลยครับตรงนี้ร้านเฮาแล้วกูรู้โดนเคอ NMA ตรงนี้ม้วนออกมาก่อน2 elim จาก NMA เอาแล้วแล้ว NMA ไปเคาะมาได้ครับตรงนี้รีคอนว่ายังไงเอาเลยครับร้านเฮาตรงนี้ไปเอามาได้ elim ที่17ตรงนี้สับเข้าไปแล้วครับสับเข้าไปอีกแล้วเจอกับพี่ยาหยีมายาหยีหายไปหนึ่งวัดดาวลงไปครับตรงนี้ยาหยีม้วนออกมาว่ายังไงดีมือครบแล้วตรงนี้เจ้าแดนไปเคาะมาได้เหมือนกันแล้วยาหยีหาย2เลยหาย3เลยแล้วร้านเฮาตรงนี้จะปิดยาหยีได้หรือเปล่าแล้วเร็วจับเข้ามาเราอุ้ยล็อกปิดไอวอลทาราโดสกายเริ่มเข้ามาครับตรงนี้เห็นแล้วจอดไอหัวแดงๆไปเลย โอ้แล้วพี่ยาหยีงานจะเข้าแล้วเลือกมือโคคนเดียวเรียบร้อย โอ้ร้านเขามาดูจัดเลยครับโดดนี้ แล้วอาบีจบไปแล้วครับผมตรงนี้อาบีจบไปอีกหนึ่ง clan เอาดิครับ3ทีม4ทีมสุดท้าย TDC ยังอยู่1คนแล้วครับผม SKY ครับตรงนี้5 elim ไปแล้ว แล้วตรงนี้ NMA ครับดีคอนดาวลงไปก่อนครับตรงนี้5 elim จาก NMA แล้วดีวิวคอเข้าไปทิ้ง เอายังไงดีเอายังไงดีครับตรงนี้แล้วโดนเคาะหลังเข้ามาครับตรงนี้รีคอนดาวลงไปยังไม่มีใครมาชุบนะครับผมยังชุบได้อยู่แล้วลานเฮามาแล้วลานเฮาเข้ามาแล้วลานเฮาเข้ามาแล้วลานเฮามาแล้วลานเฮามาแล้วแล้วกูดูดาวลงไปก่อนครับตรงนี้ลานเฮาเสียไป2 NMA เคาะมาได้นะครับผมตรงนี้เอาสิครับแล้ว NMA จ่อมาได้ลานเฮาตรงนี้จะไปรอดหรือเปล่าจะไปรอดหรือเปล่าเราชุบกลับมาได้โดนเคาะมาครับตรงนี้มิงร้อยดาวลงมาครับตรงนี้แล้วเหลือยังไงยังไง NMA เคาะไป NMA เคาะไปตรงนี้แล้วลานเฮาหาย2ครับตรงนี้เหลือคอสตากับอันฟา2คน โดดคอเข้าไปจริงเดวิลเดวิลตามเข้ามาเดวิลตามเข้ามาครับตรงนี้รีคอนดาวลงไปร้านเฮาตรงนี้เคาะมาได้แล้วตรงนี้เนี่ยเอ็นเอเสียไป2ร้านเฮาเคาะคุณมาได้2คนตรงนี้เอาสิครับยังไงดียังไงดีเอ็นเอตรงนี้เราคนนี้เป็นซากิไปเคาะมาได้ครับผมร้านเฮาหายไปหนึ่งครับตรงนี้ทุบกลับมาอันฟ้าอันฟ้าเคาะเข้าไปแล้วขามันโผล่ขามันโผล่ขามันโผล่แล้วอัดระเบิดเข้าไปครับตรงนี้เอายังไง เข้าไปอีกเม็ดหนึ่งครับตรงนี้อัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับตรงนี้ร้านเฮาจบไป เอาครับผมตรงนี้2ทีมสุดท้าย SKY จะปิดบูย่าได้หรือเปล่า ร้านเฮาเหลือ2คนแล้วครับตรงนี้9 elim แล้วโดนเจาะระเบิดเข้ามาครับตรงนี้ SKY และงานล็อกปาระเบิดเช็คเข้าไปเม็ดหนึ่งเรตีตามเข้ามาแล้วครับผมตรงนี้บูบี้ตามมา เอายังไงดีครับ NMA ตรงนี้ NMA ตรงนี้2คน9 elim SKY ครับตรงนี้9 elim เอาแล้วครับใครจะคว้า elim ไปได้แล้วครับตรงนี้แล้ว เอายังไงดีเลซี่เลซี่เลซี่กับแรงนาล็อกคอเข้าไปทีบูบี้ตามเข้ามาแล้วเคาะหลังเข้าไปเคาะหลังเข้าไปเอาครับตรงนี้ NMA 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 จะไหวหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับผมจบไปสำหรับโดที่3โอ้ SKY มาเอาบูย่าในโดดที่3แล้วครับผม